สวัสดีนะครับ สวัสดี FC รอบค่ำนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เก็บของเสร็จเราก็มา test รถ สี่ล้อเล็กอีกรอบนะครับ นี่ฮะเก็บรายละเอียดครับ ก็มี ชุดลากพ่วงด้วยนะครับวันนี้ มีหัวบอลลากพ่วงด้วยนะครับ หัวบอลถอดเก็บไว้นะครับ นี่นะ เราใส่ล้อหลังยังเป็น ล้อของอีกคันอยู่นะครับ เรายังไม่ได้ใส่ทั้งหมดครับ นี่ ประดับยนต์เสร็จแล้วนะครับ เหลือเดินไฟ เดินระบบไฟนะฮะ ไฟดั้มเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือระบบไฟ ไฟส่องสว่างนะ ไฟหน้า ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไฟหรี่ต่างๆนะครับ นี่ครับ ข้างบนติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ LED นะฮะ เหมือนไซเรนรถตำรวจเลยนะ เรายังไม่ได้เดินต่อไฟนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมา test ยกดั้มให้ชมนะครับ นี่นะ ของเราก็เหมือนเดิมครับ เหมือนสามล้อนะครับ ยกดั้มทั้งทางสวิตช์ ข้างพวงมาลัยนะครับ เพื่อสะดวกในตา เวลาเราใช้งานนะครับ แล้วก็เวลาเรา maintenance นะครับ ก็จะมีรีโมทนะ ให้ด้วยนะครับ นี่นะกดรีโมทก็ขึ้นปื๊ดเลยนะครับ ที่รีโมทก็จะมี นี่นะครับ ก็จะมี ปุ่ม on off อยู่นะครับ เปิดปุ่ม on standby ขึ้นมานะครับ ก็กดขึ้นกดลงได้เลยนะครับ ต่อตรงเลยนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้มีสวิตช์ ในรถมาควบคุมอีกทีนะครับ เพราะว่ามันมีสวิตช์อยู่ใน off on อยู่ในตัวรีโมทอยู่แล้วนะครับ ลงก็ ที่รีโมทเหมือนกันนะครับ นี่ เหมือนกับ3ล้อเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะเป็นยังไงล่ะครับ รถดำเล็กของเรานะครับ ขนาดความ ยาวของตัวรถนะครับ ก็ประมาณ2 เมตรนะครับ ประมาณ2 เมตรนิดๆนะครับ แล้วก็ความกว้าง เฉพาะตัว โครงสร้างรถนะครับ ตัวโครงสร้างรถประมาณ เมตร20นะครับ ประมาณเมตร20ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าเอาตัวรถทั้งหมดก็รวมล้อยื่นออกมาก็ประมาณ เมตร60ประมาณนี้ครับเมตร50เมตร60นะครับ อันนี้คือความกว้างนะครับ ส่วนความยาวก็ประมาณ2 เมตรหน่อยๆนะ นี่นะครับ ห้องโดยสารห้อง ขับเคลื่อนนะครับ ก็ ห้องเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ใน ห้องเดียวกันนะครับ เราจะอยู่เครื่องยนต์จะอยู่ ใต้เบาะนั่งขับนะครับ คันนี้จะเป็น เครื่อง Honda Dream 125 cc นะครับ เป็นเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์บ้านเรานะครับ ไม่มีเกียร์ถอยหลัง เราต้องพ่วงเกียร์ถอยหลังนะครับทำให้ เครื่อง มีความยาวขึ้นนิดนึงนะครับ เราทำให้ได้นะครับ นี่นะฮะ หรือว่าท่านใดสนใจอยากจะวางเครื่อง 150 cc ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ถามว่าคนตัวใหญ่นั่งขับได้ไหม ก็ถ้าได้ติดตามคลิปหรือว่ารูปภาพก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมี คุณลุงฝรั่งนะครับ แกก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะ แกเข้าไปนั่งได้นะ นั่งขับได้นะครับ
ไฟติดยัง
ไฟยังไม่ได้เดินเลย หลอดไฟหน้าเป็น LED นะครับ ไฟท้ายเป็น LED ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟผ่าหมาก คันนี้เราจัดให้เต็มเลยนะ นี่ครับ ดูภาพรวมๆนะครับ เดี๋ยวมายกดัมที่ รีโมทอีกทีนะ นี่นะครับ สะดวกสบายเลย นี่นะครับทุกคน นี่นะรถดัมของเรานะครับ ดัมมินินะฮะ ล้อหลังไม่ใช่ของเขานะครับ ล้อหลังเป็นของอีกคันหนึ่งนะครับ เราพอดีเรา ใส่ไว้ จัดทรงรถนะครับ เราเลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะ นี่นะครับ ไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ในห้อง ขับเคลื่อนตรงตอนนี้รกนิดนึงนะฮะ เรายังไม่ได้เก็บสายชุดสายไฟเรายังไม่เดินนะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุด กล่องควบคุม ไฟนะครับ กล่อง control นะฮะ เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมอีกทีนะครับ เก๋ไก๋แน่นอนนะฮะ นี่นะครับ ฝากระโปรงหน้าเปิดได้นะทุกคน ฝากระโปรงหน้าเปิดได้มัน ตรงนี้เปิดได้นะครับ เปิดขึ้นนะครับ เพื่อที่สวิตช์ ระบบนะครับ แล้วก็กระจังหน้านี้ถอดได้นะ แกะออกมาได้นะครับ เพื่อที่จะสวิตช์เหมือนกัน นะครับ นี่ประมาณนี้นะ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเป็นของรถยนต์ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับคันนี้ ช่วงล่างเป็นของรถยนต์นะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็ คานท้ายเพลาท้ายนะครับ จะเป็นระบบ diff lock นะครับคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะ นี่นะครับ นี่เลยนะ เอาดัมลงหน่อยนะครับ ดัมเราสามารถที่จะ ค้างในตำแหน่งองศาที่ต้องการได้นะครับ เพียงแค่ปล่อยมือจาก สวิตช์นะครับ ในปุ่มนะครับ มันก็หยุดค้างเลยนะครับ เราอยากให้มันลงไปเลยก็กดค้างไว้นะครับ ลงให้สุดแล้วค่อยปล่อยนะครับ นี่นะฮะอย่างนี้นะครับ เสียงกระบะกระทบกับไม้ก็คือ อยู่ตำแหน่งแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะค้างแค่นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ องศาน้อยๆก็ได้ครับ นี่นะครับค้างได้เลยนะครับ กรณีที่อยากจะเกลี่ย ของที่บรรทุกอย่างพวกดินพวกทรายพวกปุ๋ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ยกดัมค้างไว้แล้วก็ขับเดินหน้าให้เกลี่ยทรายเกลี่ยดินเกลี่ยหินเกลี่ยปุ๋ยได้เลยนะครับ ทุกคน สะดวกสบายครับ ไม่ต้องง้อรถใหญ่แล้วนะครับ รถใหญ่เข้าไม่ได้รถเล็ก ทำงานแทนนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรตาม บังโคลนนี้เลยนะครับ 0817915677 นะครับ นี่นะทุกคน อันนี้ระบบต่อระบบดัม ต่อระบบดัมเสร็จก็เอามาโชว์นะฮะ เอามารีวิวให้ชมนะครับ ไม่ได้เอามาโชว์นะ เอามารีวิวให้ชมนะครับ เดี๋ยวระบบไฟหน้าไฟท้ายนะครับ เสร็จ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีกนะครับ ชมกันเป็น step step เลยนะครับ นี่นะ ส่วนระบบขับเคลื่อนก็โอเคแล้วนะครับ นี่นะทุกคน ข้างหน้าก็จะมีกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ให้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ข้างหน้าก็จะมีไฟหน้า LED นะครับ ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ไฟหรี่ในตัวนะครับ ทั้งสองด้านนะ อีกด้านหนึ่งเรา ถอดไป เทียบใส่กับอีกคันหนึ่งอยู่นะสี่ล้อเหมือนกันนะครับ ดำๆตรงนี้ก็เป็น ฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดใส่กันข้างหน้าเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ นี่นะดุดันมากเลยคันนี้ เนี่ยครับลูกค้าขอมาแล้วก็จัดให้นะครับ ออกแบบ ให้ ตามคอนเซปต์ลูกค้าเลย ลูกค้าต้องการสี่ล้อเล็กๆ นั่งขับกระบะกว้างเท่านั้นเท่านี้นะครับ เครื่องยนต์แค่นี้จะพอวิ่งได้ไหมในน้ำหนักที่ขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เราจะทำตาม step ตามสเปคของลูกค้านะครับ นี่นะทุกคน ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ เดี๋ยวก็จะมี4ล้อขึ้นมาอีกหลายคันนะครับ ก็จะมีทั้ง 4U นะครับ ทั้งดัมทั้งธรรมดานะครับ ฝากติดตามผลงาน4ล้อด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเดินไฟหน้า เดี๋ยวระบบไฟเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเอากระบะลงหน่อย นี่นะครับ โอเคนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ